พี่ครับพูดตรงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยขั้นนี้เนี่ย วิดีโอนี้นะครับ จะถือว่าเป็น จุดเริ่มต้น ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของผมซึ่งมันจะเป็นไอชะตาชีวิตขาขึ้นนะพี่ คล้ายๆกับว่าผมจะไม่มีโอกาสนะครับพี่ที่จะไม่ เกิดมาต่ำกว่าชาตินี้อีกแล้วอะ ประมาณนั้นนะครับพี่คือผมที่พูดอย่างนี้เนี่ยอยากให้ตั้งใจฟังครับพี่ครับเพื่อที่ว่าพี่จะได้ไปทำการบ้านต่อจากตั้งแต่ขั้นที่1มาเลยนะพี่นะแบบตั้งใจนิดนึงอะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดกับผมขึ้นได้จริงอะก็มีโอกาสเกิดกับตัวพี่เองหรือเกิดกับพวกเราอีกหลายๆคนเหมือนกัน โอเคนะครับ ซึ่งผมจะคุยในเรื่องของการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพเนี่ย ด้วย4หัวข้อซึ่งคาดว่าพี่ๆคงทำการบ้านมาพอประมาณแล้วแหละก็จะเข้าสู่เนื้อหาซึ่งเป็นส่วนของการที่ผมออกแบบไว้เลยนะครับพี่อย่างระบุชิ้นงานเนี่ยผมจะคำนึงถึง2อย่างพี่คือคนเราเก่งมากพี่เราสามารถพัฒนาอะไรได้หลายๆอย่างตั้งแต่การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไร มันมีอยู่2คำก็คืออาชีพและนวัตกรรมที่คนเราเนี่ยสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยตลอดอย่างเช่นครับพี่ เราพัฒนาอินเทอร์เน็ตก็จะมีระบบสื่อสารต่างๆนะครับพี่จะมีช่วงหนึ่งซึ่ง เป็นยุคข้อมูลข่าวสาร แต่พอระบบอินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูงขึ้น เราจะมีการค้าออนไลน์ อย่างถ้าใครเล่นเกมก็จะเห็นการเล่นเกมซึ่งพัฒนามาเป็นอาชีพได้พี่ มันพัฒนามาเป็นอาชีพทั้งหมดได้นะครับอย่างเช่นนวัตกรรมห้วงหนึ่งของคนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสงครามและการปกครองนะครับพี่ มีการปกครองรูปแบบต่างๆซึ่งเกิดจากการคิดของคนนะครับพี่ไอของพวกนี้แต่ถ้าเป็นตัวผมอะ ตอนนี้นะครับพี่ผม จะยึดถือและระบุชิ้นผลงานผมก็คือแนวความคิดหรือแนวทางตัวเราดีพวกเราดีทั้งปวงดีเนี่ย แบบให้ทั้งหมดอะดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย เป็นข้อเสนอพี่ให้พี่พิจารณาถ้าพี่ทำการบ้านมาพี่ก็จะเข้าใจต่อไปครับระดับและพลังความสร้างสรรค์การริเริ่มสร้างสรรค์นึกถึงฟุตบอลครับพี่ครับมันก็เริ่มจากลูกกลมๆแหละที่มีคนมาเตะกันนะครับพี่ แต่ตอนนี้ครับพี่พลังของนักเตะครับพี่ที่เขามีอารมณ์ร่วมในสนามอะพี่พลังตรงนั้นเนี่ยมันมีพลังขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีแรงดึงดูดนะพี่มันทำให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ย หลายคนนะครับพี่ มีความสนใจมีความอินไปกับเกมฟุตบอลเป็นอย่างมาก ตรงนี้แหละครับที่สำคัญพูดง่ายๆก็คือกลุ่มคนที่ผ่านการทำการบ้านมาตามลำดับผ่านการพยายามลองจริงพยายามทำให้ ชีวิตของตัวเองดีขึ้นได้จริง ผมไม่ได้บอกว่าคนเหล่านี้มีเยอะนะพี่ แต่ผมก็ว่ามีไม่น้อยผมไม่รู้ว่าจะเป็นหมื่นต่อหนึ่งพันต่อหนึ่งหรือ10ต่อหนึ่งผมไม่ทราบจริงพี่ แต่ผมอยากเชิญชวนพี่ไม่ต้องมาร่วมแสดงกับผมก็ได้ครับ ไปร่วมแสดงกันเองก็ได้ครับ ผมถึงบอกแนวคิดในการคัดคนแบบเข้ายากมากออกง่ายมากๆเพื่อให้ได้กลุ่มคนที่ผ่านจริงๆไงพี่มาร่วมงานร่วมใช้ชีวิต ร่วมงานบุญแล้วก็ร่วมยกระดับพัฒนามันเหมือนกับนักธุรกิจที่เขาร่ำรวยพี่ ไม่ใช่ว่าเขาคิดแต่จะเอากำไรอย่างเดียวนะครับ แต่เขาเพิ่มมูลค่าด้วย คือเขาเพิ่มมูลค่าให้กับเหล็กให้กลายเป็นรถยนต์ที่มีคุณภาพมากขึ้นไง คนก็เลยไปซื้อเขาแต่เขาก็ได้กำไรไปไงพี่ แต่บุคคลที่เอาจริงอ่ะผ่านมาจริงครับพี่เราก็จะร่วมพัฒนาสิ่งต่างๆได้ ดีได้จริงยิ่งยิ่งขึ้นไงครับ มันง่ายอย่างนั้นแหละครับพี่ แล้วก็พลังอ่ะพี่พลังของการร่วมกันของคนเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะดึงดูดให้มีคนมาสนใจ แค่เรายังไม่ต้องเอาของดีๆไปให้ใครเลยนะครับพี่ ยังไม่ต้องบอกว่าจะต้องตั้งทีมงานมาช่วยคนสรุปองค์ความรู้มาเป็นสื่อมาเป็นตำราทำเป็น YouTube ดีๆถ่ายวิดีโอให้คนเห็นยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นเลยครับพี่ แค่เราทำดีขึ้นมาจริงๆเนี่ย พลังดึงดูดจากตรงนั้นเนี่ยมันก็จะดึงดูดให้คนเนี่ย มาสนใจแล้วก็เปลี่ยนตัวเองได้เองถามว่าเปลี่ยนได้ยังไงก็ไปพัฒนามาจากจ้องจะดีครับพี่ง่ายๆผมไม่พูดซ้ำแล้วเนาะต่อไปครับ จุดที่3ครับพี่ครับ หัวใจและจุดสำคัญ ก็ไล่มาตามลำดับไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเนาะพี่เนาะก็พูดถึงตัวสุดท้ายซึ่งเป็นหัวใจสำคัญจริงๆพี่ ก็คือคนเราพอจ้องจะดีแล้วเนี่ย พอมันไม่เลิกแล้วเนี่ยโดยเฉพาะถ้าคนที่เชื่อการเวียนว่ายตายเกิดนะพี่มันเหมือนกับคนที่บอกว่า ฉันจะเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะ ท่านก็จะพยายามแล้วพยายามอีกที่จะเป็นพระพุทธเจ้าให้ได้เป็นประมาณนั้นแหละแต่อย่างผมไม่ได้สูงส่งถึงขั้นจะเป็นพระพุทธเจ้าหรอกครับพี่ ผมเองก็ตั้งใจว่า จะยืนหยัดในเรื่องของการทำตัวเราให้ดีก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่ไปเกิดบนดาวดวงต่างๆแล้วไปเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ประเสริฐของดาวดวงนั้นๆนะ ทำตัวให้ดี ทำพวกเราให้ดีแล้วทำทั้งปวงให้ดีแบบดียิ่งยิ่งขึ้นผมก็จะอาจจะเป็นสัตว์ประเภทที่ ประเสริฐนิดนึงอะพี่ ที่ตั้งใจว่าจะไปช่วยญาติของผมเองอะพี่คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั่วสากลจักรวาลทั้งหมดอะพี่ ที่เป็นหนึ่งเดียวอะ ก็คือเป็นญาติกันทั้งหมดพี่เราล้วนผูกพันเป็นญาติ พี่ อย่ามองผมด้านลบนะผมพูดอย่างเงี้ย แต่ผมเป็นตัวที่ตั้งจิตไว้แล้วอะ ว่าจะไปช่วยเซตระบบนี้ขึ้นมาพี่คือ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ประเสริฐอะ มันทำตัวให้ดีก่อนได้พี่ แล้วก็รวมพวกในส่วนที่เป็นตัวเราดีนะดีแล้วนะเฉพาะที่เป็นตัวเราดีแล้วอะพี่ รวมพวกเฉพาะ คนเฉพาะสัตว์ประเสริฐ ที่ตัวเราดีแล้ว พัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นพวกเราดีจากนั้นเนี่ยพวกเราอ่ะ ไปใช้กำลังและเวลาของพวกเราไปทำทรัพยากรทั้งปวงอ่ะ ให้เกิดผลผลิตดีๆขึ้นมาพี่แล้วทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยดียิ่งขึ้น มันง่ายอย่างนี้ครับพี่ครับ เราจะทำอย่างนี้กันตลอดไป พี่สนใจจะมาเป็นทีมอย่างนี้กับผมหรือเปล่าถามว่าต้องมาไหมไม่ต้องมาพี่ พี่ก็ไปรวมกันเองอะแหละเพราะมันเกิดแล้วไงครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ มีพระชนชีพอยู่ ท่านก็ นิพพานไปแล้วแต่พวกเราก็ยังสานต่อไงครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนพี่ ถ้าคิดต้องไปทำการบ้านอ่ะจะเข้าใจนะครับต่อไปครับ พูดถึงผลกระทบครับพี่ครับ และผลที่จะต่อยอดไปจากแนวคิดเนี่ยจะไปต่อยอดยังไงก็ได้พี่สบายๆครับตัวเราดีพวกเราดีทั้งปวงดีดียิ่งยิ่งขึ้นเป็นคนดีของตัวเราเองงานดีชีวิตดี นะครับหน่วยงานก็ดี เป็นคนดีของบ้านเมืองเป็นคนดีของโลกใบนี้นะครับมันทำได้หมดที่ขอให้ทำการบ้านแล้วก็ไปแสดงออกว่าจริงเหอะ แสดงออกว่าจริงเหอะอย่างเช่น ได้ตัดจริงไหม ได้ตัดบางอย่างของเดิมของเราที่ไม่ดีแล้วไปเริ่มไหม ได้ใช้การแทนที่ จริงๆไหมนะครับอย่างเช่นที่บอกไปนะครับไปวนซ้ำ ทยอยให้เกิดขึ้นจริงไหมเด็กอนุบาลอยากเป็นหมอ ได้รักการเรียนในอนุบาล เกิดขึ้นหรือยัง แทนที่เราจะ งงๆเรามาร่วมฝึกร่วมเชียร์กันเลยดีไหม ง่ายมากพี่ซึ่ง ผลกระทบ ที่พี่จะไปทำการบ้านต่อ จากคนที่ผ่านเนี่ยมาร่วมแสดงมาร่วมงานร่วมใช้ชีวิตร่วมงานบุญร่วมยกระดับพัฒนาเกิดแรงดึงดูดเกิด passion เกิดอารมณ์ร่วมเนี่ย มันง่ายพี่มันคือโอกาสทางธุรกิจใหม่ ถามว่าวิดีโอขั้นต่อๆไปของผมก็คือการเชียร์ในเรื่องนี้แหละครับพี่เชียร์ให้เกิดขึ้นจริงๆพี่พวกเรามารวมตัวกันก็เหมือนอย่างที่ผมบอกไปมีคนบอกว่าต่อไปในเจ้าสัวทั้งหลายนักธุรกิจข้ามชาติเขาจะไม่จ้างแรงงานเยอะแล้วจากหลักพันจะเหลือแค่หลักหน่วยอย่างเงี้ย เขาจะเอา AI เอาระบบเครื่องจักรเข้ามาทดแทนแนวคิดนี้มีมานานแล้วพี่เราบอกว่าคนเราต้องสู้นะต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งมากๆพี่ครับมันเครียดบางทีอ่ะ พัฒนาอย่างนั้นนะมันเครียดแต่ใครอยากไปอย่างนั้นก็ไป แต่ใครอยากจะมารวมทีมแบบนี้ก็รวมครับพี่ง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมมองว่าผมเป็นคนเสนอโอกาสครับพี่เสนอโอกาสให้พวกเราอย่างถ้าเราเข้าใจไอ้ ทฤษฎีพอเพียงก็จะรู้ว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับแสงแดด ให้กับดินน้ำลมแดดพืชเพิ่มมูลค่าให้กับ ตัวเราเองอ่ะซึ่งจะเป็นคนใจเย็นๆมีภูมิคุ้มกันไม่เห่อเหิมอ่ะพี่ เราก็มารวมตัวกันทำครับพี่ครับภูมิปัญญามีครบอยู่แล้วอยากรู้เรื่องงานช่างอยากรู้เรื่องงานเกษตร ก็ดูใน YouTube ได้หมดขนาดมหาลัยระดับโลกอ่ะเขายัง เริ่มมาสอนออนไลน์กันแล้วพี่เพราะอะไรเพราะรู้ว่าตลาดตรงนี้มันกว้างครับพี่ครับ มันง่ายมากครับพี่ มันสบายๆครับ เนี่ย ผมบอกต่อพี่ว่าไงพี่รู้ไหมบอกต่อว่ากรุณาบอกต่อไปถึงพี่ๆนักข่าวพี่ครับตอนนี้ครับพี่ ต้องเพิ่มการคล้ายๆลบเล้าเข้าไปด้วยแต่ลบเล้ามันจะมากไปคล้ายๆกับขอร้องแล้วกันเนาะพี่เนาะ ขอร้องว่าไปทำการบ้านหน่อยเธออย่างน้อยสุดก็มาดูวิดีโอ21 22 23หรือถ้าจะให้ดีก็ไปดู18ด้วยจะได้เห็นภาพรวมวิสัยทัศน์อะพี่งานนี้ ใครเริ่มก่อนดีก่อนครับ มันง่ายคือภาพชัดเจนเนี่ยผมพูดไม่เก่งพี่อาจจะไม่เห็นแต่ถ้าพี่ไปจดแล้วไปทำการบ้านซ้ำอะพี่เฉพาะเรื่องนี้นะพี่นะที่ผมพูดวันนี้ พี่ก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นไงพี่ จะรอให้ น้องดามอ่ะซึ่งมันไม่ได้มีทักษะทางด้านนี้เนี่ย มันก็ทำได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ในการที่จะให้พี่เข้าใจอ่ะ พี่ก็ไปใส่ ของพี่อีกนิดนึงอ่ะพี่ที่ผมบอกอ่ะ ไม่ต้องให้ผมแบกเพราะผมไม่แข็งแรงไงพี่พี่ก็มาแบกผมบ้าง โอเคไหมพี่มุมมองอะไรนะดีอยู่แล้วแล้วเรากระโจนในเรื่องดีๆพี่รู้ไหมทำอันนี้อยู่วันเดียวอ่ะจะทำให้เราเป็นอิสระ เป็นอิสระจากชีวิตของเราเองนั่นแหละเป็นอิสระจากคนที่แบบ ไม่เห็นคุณค่าของเราโอ้แค่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราเฉยๆจิ๊บจิ๊บพี่ดีกว่าเขามาปล้นเราพี่โอเคไม่ต้องไปพูดถึงไม่ใช่เป็นการท้าทายนะครับให้คนมาทำไม่ดีต่อกันนะครับ คือตอนนี้โอกาสของโลกเนี่ยมันเปิดแล้วแปลว่าครับพี่ ผมก็จะคุยอยู่4หัวข้อนี้แหละนะครับตลอดไปครับพี่ครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวเราดีพวกเราดีทั้งปวงดีครับจะเป็นการเชียร์เรื่องนี้ตลอดไปตั้งแต่ขั้นที่24ครับพี่ครับอาจจะไม่ใช่เป็นการปรับให้ดีขึ้นแล้วเนาะเป็นการขยายผลแล้วกันนะครับพี่ จากการทำอันนี้วันนี้ผมยอมรับว่าผมง่วงๆนะพี่ แต่ผมสู้นะครับ คือมันนอนไม่หลับหรอกครับพี่มันตื่นเต้น นอนตั้งแต่3 ทุ่มนิดๆมันก็ตื่นมาจะตี 2อ่ะ แล้วก็กะว่าจะนอนแล้วก็จะมาอัดวิดีโอตอนเช้าตี 2กว่าผมก็มาอัดแล้วมาอาจจะดูง่วงนิดนึงตาก็อาจจะโหลๆนิดนึงนะครับ ก็ฝากด้วยครับพี่ครับมันสำคัญจริงๆสำคัญก็คือไปขอร้องพี่ขอร้องให้มาดูวิดีโอนี้มันต้องฟังซ้ำ จดหัวข้อสำคัญ แล้วไปทำการบ้าน แล้วไปลองจริงอ่ะ ถึงจะรู้พี่อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมพี่จดไปเลยพี่แล้วอธิบายเวลาที่เรา ฉลาดที่จะไม่ผูกใจกับเรื่องบางอย่างตัดเลยเหมือนหยดน้ำในใบบัวเลยพี่ ไม่เกี่ยวข้องกับเรา แล้วเราก็มาเจาะเรื่องสำคัญจริงๆโดยเฉพาะการงอกคำตอบดีๆเข้าใจว่าเราเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์เราเริ่มงอกหรือยังดีได้ทุกคนนะพี่คนเราผมพูดเลยนะครับ มันง่ายจริงพี่แต่พอผมเห็นง่ายอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็ถือว่าผมเลือกได้ไงพี่ ผมก็จะเลือกเฉพาะคนที่ผ่านจริงๆให้เข้าใจเนาะมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะครับพอทำกับคนที่ผ่านเห็นเป็นแบบอย่างดีขึ้นอย่างชัดเจนถ้าดูวิดีโอที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าผมไม่ได้บอกว่าจะไปบอกให้ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เลิกผลิตอาวุธร้ายแรงซะเราไม่ต้องพูดอย่างนั้นแต่เราเซตพื้นที่ พอเพียงพลังดีขึ้นมาเลยพี่ แล้วเราก็สร้างชีวิตดีๆให้มีพลังดีๆให้มีความสุขให้มีความสุขในการอยู่เล่นเสพปกติเลยนะพี่ มีอายุที่ยืนยาวขึ้นมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นไป แข่งกีฬาโอลิมปิก ก็ชนะหลายๆกีฬาพี่บางกีฬาเราก็ไม่จำเป็นต้องชนะพี่ แต่เราไปโชว์พี่ไปโชว์รูปร่างดีของเราไปโชว์ความปราดเปรียวของเราไปโชว์ความสดชื่นแจ่มใสของเราอะพี่ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นภายใน อายุของผมนะเพราะว่าผมเนี่ยมันเติบโตสูงไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับก็แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรแต่รุ่นสู่รุ่นต่อไปพี่สมมติว่าถัดไปอีก3รุ่นน่ะ คนที่เกิดจากดูแลตั้งแต่ก่อนเกิดอะพี่ แล้วฉลาดดูแลนะมีภูมิคุ้มกันด้วยนะมันดีจริงๆพี่นะครับไปศึกษาคือผมพูดไปหมดแล้วแหละของพวกนี้แต่มันอาจจะยังไม่ถึงตรงนี้เพราะว่าผมอยากให้ passion นะพี่หรือแรงบันดาลใจอะ งอกขึ้นด้วยตัวท่านเองไงแต่ตอนเนี้ย ต่อไปผม ไม่รอแล้วนะผมก็ต้องงอกแรงบันดาลใจให้ไปเรื่อยนะแต่ถ้าถามว่าไอ้ดามมึงเอาตรงนี้มาจากไหนหนึ่ง ผมเห็นพี่ คือใส่ใจอะเกิดจากความใส่ใจพอเห็นเสร็จปุ๊บก็อยากจะบอก แต่สิ่งที่ผมต้องการจริงผมบอกผมอยากได้เงินน่ะก็คือผมอยากได้เงินหนึ่งมาใช้หนี้ให้กับคนที่เคยมีบุญคุณกับผมแล้วคุณแม่ของผมตอนเนี้ยท่านเป็นอัลไซเมอร์พี่ผมก็อยากไปเลี้ยงดูท่านนั่นแหละก็เลยขอในเรื่องของเป็นที่ปรึกษาพิเศษ แต่อย่างถ้าพี่จะถามผมว่า ผมเป็นที่ปรึกษาพิเศษแล้วเนี่ยแล้วมันจะดีไงพี่ลองไปทำการบ้านสิครับผมอ่านเกมได้เก่งนะพี่ แล้ววันหลังผมก็จะมาบอกว่า ผมอ่านเกมได้ดีเพราะอะไรซึ่งคนก็จะสามารถ ไปฝึกได้ไปพัฒนาต่อได้วิดีโอเนี้ย เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่เนาะสำคัญที่สุดนะพี่คือเป็นการบอกต่อแบบขอร้องให้ดูหน่อยแล้วทำการบ้านหน่อยแค่นั้นเองขอร้องให้ดูและทำการบ้านเพราะว่าผมพูดไม่เก่งขาดทักษะในด้านนี้ สาเหตุเพราะว่าไม่ได้มีใครที่จะมาคุยด้วยในเรื่องนี้ครับพี่ครับครั้นคนอื่นเขาคุยเรื่องอื่นอ่ะยกตัวอย่างแล้วกันคุยเรื่องไปเที่ยวไปเล่นมาเนี่ย ผมก็ไม่มีอารมณ์จะคุยด้วยอ่ะ แค่นั้นเองก็เลยไม่ค่อยได้คุยกับคนเท่าไหร่ คือได้แค่นั่งฟังเฉยๆถามว่าทำไมถึงนั่งฟัง นานๆได้เจอกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็ไปนั่งดูเพื่อนคุยกันบางทีแล้วทำไมเพื่อนก็ถามทำไมไม่คุยบอกผมคุยไม่เก่ง <laughs> ชอบดูเพื่อนก็แทนที่จะไปดูทีวีอะไรประมาณนี้ก็มานั่งดูเพื่อนแทนก็ขอบพระคุณมากครับพี่ครับบอกต่อนะพี่เนาะบอกไปถึงพี่นักข่าวพี่นักข่าวก็ฟังเฮ้ยโอกาสดีนี่นะมันเป็นบุญพี่มองเป็นบุญอย่าไปมองถึงเรื่องของไอ้ ค่านิยมผิดๆที่เขาบอกว่าโลกต้องแข่งขันกันต้องไอ้ ลูกบ้านเดียวกันน่ะจะต้องแบ่งมรดกแล้วก็แบ่งที่ดินกันไปพี่ อันนี้ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่เนาะพี่เนาะ ถ้าเราศึกษาดีๆเนี่ยเราจะรู้ว่า มันไม่ work อ่ะ คิดดูเราเอามารวมกันดีกว่าไหมแล้วร่วมพัฒนานวัตกรรมกันดีกว่าไหมเหมือนกับบางคนเนี่ยบอกว่ากักไว้ก่อนอะไรประมาณนี้แอบกักโกหกอันนี้ผมเปิดเผยตรงๆไปทั้งหมดเลยพี่ที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกอะพี่เข้าใจไหมหนึ่งก็คือไอ้ช่วงหลังๆเนี่ยผมก็มาต่อยอดใหม่ สองก็คือข้อสรุปที่1 2 3อ่ะใน EP 22อ่ะก็เพื่อให้พี่ไปงอกคำตอบของตัวเองไงพี่ โอเคไหมครับมันเป็นความปรารถนาดีอ่ะพี่รู้ไหมมันน่ารักอ่ะถ้าจะพูดง่ายๆนะพี่นะผมเป็นคนน่ารักพี่ หวังดีอ่ะ หวังดีปรารถนาดีแบบไม่ใช่หวังดีประสงค์ร้ายด้วยนะพี่นะแบบปรารถนาดีไปเต็มๆพี่แล้วมีอะไรก็ขอกันตรงๆอย่างเงี้ยน้องมันขอเงินตรงๆอ่ะพี่แต่ไม่ผมไม่เอาแบบบอกเลขบัญชีแล้วโอนนะนั้นไม่เอานะเพราะว่ามันล่อแหลมพี่นะครับมันเหมือนกับบางทีเรานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่าบางทีมันหลอกล่อให้คนโอนเงินเขาอันนั้นผมไม่เอาคือพี่มาเข้าหาตามเงื่อนไขเงื่อนไขก็บอกไปแล้วในบางวิดีโอนะพี่ ก็ว่ากันไปเนาะพี่เนาะ ไม่ต้องซีเรียสพี่สบายๆไปทำตัวเองให้ดีก่อนให้แบบมีเงินเหลือเฟือก่อนพี่เหมือนมาเที่ยวแล้วกันมาเจอหน้าผมต่อไปอ่ะเหมือนมาเที่ยวถามว่าผมอยากได้เงินเยอะไหมอยากได้เงินพี่ ไปใช้นี่อยากไปเลี้ยงแม่ก่อน ไม่ได้แช่งคุณแม่นะ ท่านเป็นอัลไซเมอร์แล้วอ่ะพี่เข้าใจใช่ไหม คนเป็นอัลไซเมอร์ก็อยากเลี้ยงดูท่านก่อนตอนนี้ผมทำงานอยู่ไกลท่าน ไม่ได้เลี้ยงดูนะครับเป็นคนอารมณ์ดีอ่ะพี่เข้าใจไหมบางคนน่ะ ไม่ได้เป็นคนอารมณ์ดีนะ แต่ผมอ่ะเป็นคนอารมณ์ดีพี่ ผมก็เคยเลี้ยงคุณยายนะคุณยายเป็นอัมพาตพี่ ช่วงนั้นท่านก็ขยับไม่ได้ท่านก็จะอารมณ์เสียแต่ผมจะอารมณ์ดีอ่ะพี่ใจไม่หงุดหงิดเลย แต่ไม่ใช่ว่าไอ้ดำมึงไปเป็นพยาบาลเถอะดูแลคนนอนเจ็บอันนั้นผมก็ไม่เอาพี่ก็ใจจริงรังเกียจแหละแต่เราปรับใจไม่ให้รังเกียจ ได้ด้วย แค่นั้นเองนะครับมันอยู่ที่ใจเราที่เราปรับได้ผมรักพี่นะ รักทุกคนนั่นแหละมันบอกรักอ่ะเวลาเรารักเรามีความสุขมากพี่ลองไปลองรักดูสินะครับอย่าไปคนบอกว่าอะไรนะ ไอ้ดามมัน บ้าบ้าต้องต้องมันมึนมึน งงงมันบรรลุไปแล้วอะไรเงี้ย พี่ถ้าไม่ไป นินทาอะไรผมได้อย่างนั้นอ่ะ อยากให้ไม่นินทาแล้วกันคนที่ไปคิดอะไรอย่างนั้นอ่ะเพราะมันชัดเจนแล้วพี่ อายบ้างก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นโอเค อันนี้พูดไปก็สะท้อนชีวิตตัวเองเนาะพี่เนาะก็เรามันคนแปลกอะพี่ แต่คนแปลกมันไม่ใช่คนบ้านะพี่นะโอเคไหมพี่มันเหมือนกับ พี่น้องอายุ10ถึง12ขวบ2คนนะพี่10กับ12ขวบที่บอกไว้ว่าเขาไปแอบทำเครื่องบินนะพี่ ไม่ใช่ไปแอบคือพ่อเลี้ยง ต้องการอยู่กับแม่เขาก็เลยมีทุบตีมีทำรุนแรงกับเด็กบ้างเด็กก็เลยไม่อยู่กับผู้ใหญ่ละก็ไปเล่นจักรยานเก่าๆแล้วกลายเป็นเครื่องบินนะพี่เข้าใจไหมครับผมอาจจะแปลกอาจจะ บ้าๆต้องๆในสายตาพี่อาจจะแบบดูไม่มีคุณค่าพี่แต่ผมไม่ได้โกรธพี่นะพี่ก็ยังไม่ได้ทำร้ายผมอะผมบอกตรงๆว่าผมก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ก็ขอบพระคุณครับพี่ครับ แต่ถ้าพี่จะชดเชยผมด้วยการนำเงินมาให้ผมอะผมก็ดีใจนะไม่ใช่บอกทุกคนนะบอกคนนั้นอะ ที่ว่าผมมึนๆโง่ๆอะไรไปเรื่อยอะนะครับพี่ ก็ มันออกแล้วพี่ตอนเนี้ยผม ตลาดผมกว้างพี่ผมบอกเลยนะครับ คือแบบโอกาสกว้างมากพี่ มองดูดีๆนะพี่นะมันอยู่ที่ไปทำพี่ ง่ายๆพี่ อยากให้ เนี่ยผมเปิดวิดีโอไปเนี่ยนะครับ ให้เห็นจดพี่จดแล้วไปทำมันเกิดพี่เรา คนที่ไปลองเล่นฟุตบอลจริงๆอ่ะแบบรักอ่ะแบบใจรักอ่ะพี่ลองเล่นกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยพลังหมู่มันเกิดไงพี่ความสนใจที่พุ่งไปที่ฟุตบอลนะพี่เนี่ยมันเป็นโอกาสทางธุรกิจพี่เรามาร่วมกันทำงานถามว่าเราไม่ต้องเก่งมากพี่เรามาร่วมกันทำงานร่วมกันทำกับข้าว อาหารเนี่ยให้อร่อยหนึ่งเรากินสองเมื่อมันอร่อยมากๆเราเปิดร้านได้พี่เป็นอาชีพได้อีก นะครับอย่างงานช่างเนี่ยเชียร์กันช่วยกัน ไอ้คนนี้เก่งมากๆแต่เขาขาดลูกมือไอ้พี่เรามีคุณสมบัติในการเชียร์แล้วก็เป็นลูกมือต่อไปงานช่างก็พัฒนาช่างคนนั้นเขาจะกลายเป็นเซียนไปเรื่อยแต่มันไม่ได้อยู่ในมิติของโลกแห่งการแข่งขันแล้วไงพี่ มันเป็นมิติของพวกเราพี่มิติของพวกเรา ครับพี่ครับมันกลายเป็นมิติของพวกเราคิดง่ายๆอย่างนั้นพี่ มันง่ายมันชัดเจนพี่พลังมันจะเกิดถามว่า ถ้าพี่ยังไม่ได้ไปสัมผัสตรงนั้นน่ะไม่ได้สัมผัสฟุตบอลไม่ได้ไปสัมผัสของการร่วมสร้างสรรค์แบบตัวเราดีพวกเราดีทั้งปวงดีเนี่ยพี่จะไม่ได้ซึมซับมันไงพี่ โอเคไหมครับ มันเป็นเรื่องง่ายๆพี่แม้แต่การเป็นคู่รักกันนะพี่เวลาที่เรามาเข้าใจเรื่องพวกนี้ รสชาติมันต่างกันเยอะมากพี่ผมบอกเลยนะครับมันต่างกันเยอะพี่ แต่มันต้องมาร่วมกันนะต้องเข้าใจตรงกันนะมันต่างกันเยอะพี่ผมบอกเลยนะครับ พี่จะไม่ได้อยากจะไปอะไรอะสถานที่อโคจรที่เขาติดโควิดกันอะ พี่จะไม่อยากไปเลยพี่ถ้าพี่มีคู่รักแบบนั้นอะ พี่เข้าใจไหมพี่เข้าใจผมนะ ว่า มันคือโอกาสในทุกๆด้านทั้งโลกุตระและโลกิยะพี่แล้ว อย่างถามว่า มันไม่ใช่เฉพาะพวกที่ผ่านนะพี่ผมอยากบอกว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะการที่เราทำได้แล้วเนี่ย มันคือการ ช่วยเหลือญาติของเราพี่มันไม่ใช่บอกว่าจะเป็นการกีดกันคนออกไปครับพี่ครับ มันคือการช่วยเหลือญาติของเราหมายความว่า คน ที่ มีความ ต้องการที่แปลกแตกต่างจากคนทั่วไปก็ยังมาอยู่ในชุมชนได้ เป็นชุมชนพลังดีขั้นพื้นฐานพวกที่3ครับพี่ครับ เรายังมาอยู่ในรั้วเดียวกันได้หมดครับพี่ครับมันขึ้นอยู่การบริหารจัดการเราไม่ต้องไปบอกว่าคนที่ชอบเล่นการพนันเนี่ยผิดโอเคไหมพี่เราก็สามารถให้อยู่ในพื้นที่ อยู่ในรั้ว อยู่ในส่วนอยู่ในพวก ของแบบนั้นได้ครับพี่เพียงแต่คุณอย่าไปเล่นการพนันในวัด ในพื้นที่ของชุมชนพลังดีโลกุตละหรือ เขาตรงนั้นเนี่ยเขาชอบร้องเพลง คุณก็อย่าเอาการพนันของคุณอะไปเล่นในส่วนที่เขาชอบร้องเพลงสิ เข้าใจไหมพี่คือโลกเนี้ยมันไม่ต้องแอบต้องอายต้องกักอะไรกันอีกแล้ว นะครับบางคนบอกว่าฉันไม่ชอบใส่เสื้อผ้าฉันชอบเดินตัวเปล่า ก็ไปอยู่ในรั้วของที่ชอบเดินตัวเปล่าสิครับ แต่อย่าให้คนที่ชอบปล้นเนี่ย มาอยู่ในกลุ่มของคนที่ หวาดกลัวการปล้นนะพี่อันนั้นมันโหดร้าย ประมาณนั้นนะครับพี่ครับ พี่เข้าใจนะว่าโอกาสมันเปิดกว้างจริงผมพูดแค่นี้เนาะพี่เนาะอยากให้พี่ไปงอกต่อพี่ นะครับอยากให้พี่ไปบอกต่อจริงต้องบอกเลยนะพี่นะถึงตรงนี้ต้องบอกเลยจับมือมาดูเลยก็ได้โอเคไหมพี่แล้วค่อยให้เขาไปทำการบ้านขั้นอื่นๆเอาเองเนาะพี่เนาะโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ